เนี่ยเห็นใบมันทาทาเห็น ปวดใบผิด เยี่ยนเดี๋ยวใบมัน
จากที่ว่าน้ำท่วม
ใส่กล้วยหน่อยเจ้าลูกกล้วยหน่อย
เนี่ยยังไงตายอยู่ โอ้ยต้นมะม่วงผู้ใดนี่ใช่ไหม ต้นมะม่วงผู้ใด ใส่เด็ดมาซิมมันน่ะ หน่วยใดเป็นจะซิม
ล่าง
เอาล่างบ่
โอ้ยมันน้ำอันนี้แหละ
ใส่อย่างซิมมั้งเจ้า
หวาน
กินมั้ง
หวานกระแต
เอาบ่ล่างบ่
นี่ดิ
ล่างไอ้นี้
น้ำล่างล่างที่ประไม้ล่างจะล่างกิน
หวานเลยเนี่ย
บ่ไอ้นก
ยังหวานเลยกัดเบิ้งบ่เชื่อ
โคตรนี่
หวาน
ท่วมพ่อน
ที่เด่นไปแปลงมันกันมันกัน
ใส่
เนี่ยน้ำท่วมพ่อนกัน
นี่กันเหม็นของหน้าเห็นบ่เนี่ยเขาไปเรียนช้าหามือเรียนเรียนเนี่ยเรียนเขาไปเที่ยงกันนี่ละจ้าจ้าเดี๋ยวนั่งมาจ้าหามือแล้วยังดู เอาไปได้
เจ้ากกนี่ออกให้ได้ยัง
ฮะ
กกนี่
โกควายบ่
กกบอกว่า
นี่ป้าไว้บ่
บ่ ตัดออกเลย
บักว่าก็เอาตะกัวคอยไว้
เอาออกสิ
อืม
ไอ้พี่ไอ้
เอาเป็นฟืนเลย
เอาพี่ไอ้เอาฟืนได้ไหมอย่างเงี้ยได้ฟืนว่ามันโดนใหญ่ไหมเอาเป็นฟืนได้อยู่ว่าต้นเนี้ยไอ้ลำมันเนี่ย
เอาแต่ต้นควายไว้
เอาจะผ้าเอาบ่
เพราะว่ามันเป็นยาแก้ปวดแข้งปวดขาได้เลย
ต้นวาน
ต้นควายเนี่ย
โอ้ยอยู่หน้ามันไปเอาอยากกินหน่อย มันอันไว้เราออกไปได้ ต้นนี้ก็บอกม่วงมันเดี๋ยวก็อันต้นนั้นมันดก
ม่วงผู้ใดคือดกอะใช่ไหม ม่วงเจ้าวะเนี่ย บักพร้าวผู้ใดนี่ โอ้ยงามเหรอตัวนี้ นี่วะ
ต้นคูนที่ออกนะ
คือดกเลย ดอกม่วงไหมไอ้ยายไหมต้นของไผนี่ ฮะ ปาด มันสิบ่ต้นหักพุ่นบ่ ใช่ไหม ดกหักดกเนี่ย
เขา
เขาผู้ใดได้กินอยู่ได้เลยน้ำท่วม อันนี้ก็ของลาวบ่ใช่ไหม ต้นเตี้ยๆติดกัน
เออกันนี้มันเป็นจังซั่น
อันนี้เป็นอย่างนะ
ต้นในหญ้า
หญ้า
หญ้าหวานหญ้าหวาน
อืม
บ่ต้นมะม่วงลูกหมานมาปลูก
อืม
อันนี้ยายปูได้แบบม้วยละแบบเขียวเสวยแบบเพิงโล่ไหม
เนี่ยนะ
ว่านี่บ่ขั้นไงมันได้กินด้วยได้เคียไปบ่อย
ว้ายเพิ่งจะปลูกได้2 ปีนั่นเกิด
เนี่ยต้นนี้ถ้าจับมันจะกินบ่เบิดดอก
ดอกหลายปานนี้เนาะ
นี่บอกเขาน้ำท่วมใช่ไหม
เออ พี่ตอนนี้ตายหมดแล้วเห็นมั้ยนี่
โอ้ยตายไปแล้วจะเสียดาย
มันก็เกิดห่วง
ง่วงก็บ่เกิดมั้ง
มันเหลืออยู่
ผู้ใด
ที่นี่ที่ ไอ้วันต่อวันเนี่ยขาย
กันหน้าตะกี้เป็นหน้าดิล่ะ
20,000 20,000
ตะกี้ก็เป็นหน้า
ราคานี่50,000สองให้นี่
เพิ่น
สองอันนี้สอง
บ่ให้ซื้อคืนบ่
บอถามแล้วเราฝากมาสมเลยเขาจะถามหอยนางถามไปซื้อขึ้นเราฝากมาสม เลยเดี๋ยวไปกับสร้างได้ที่รุ่นเลย ที่เหลือว่าสิซื้อขึ้นเพิ่นฝากมาสมเพิ่นมาให้ขึ้น นี่หอดฝุ่นเลยนะทุกคน
ก็นั่นแล้ว
ยุงเต็มเลย
ยุ่งบ่อยู่
มันยุ่งนะ
เออยุง
แต่พ่อคุ้ยมันอยู่ก็ได้
โอ้
โอ้ยนี่กันเกิดหน่วยกินมาไหวแล้วล่ะ
ดกอยู่ดิ เออ ยุ่งมีตัวนี้ต้น
ปะนางว่าเราเอามาปลูกได้ล่ะต้นนี้ของปะนาง
เออกระปูกันละหมายถึงว่าที่อะไร
หวานส่วน
ยัง
ยุ่งมีแต่ศพแหลมๆ โอ้กลางแบบนี้เลยบ่
นี่ละ2,500กินอยู่แล้วก็เพื่อน ตายเลยกล้วยมันบ่กัดตลอดเลย
อืออุ้ยกัดข่อย
เวลาค่ะมันบ่ได้รับได้นอนเลยบัดนี้เธอบ่แปลงมันสินอนมาแลงมันสินอนอีคุณไหมจ้อยเบิดไหมกล้วยไหม
อืม
กล้วยหน่อยไหมตัวแม่ๆหน่อยของ ขุนไปซองมึงมันข้างในไปขี่มันอ้วนแล้ว
เอาคือมีนกแน่น
ฟางหัวมันแล้วไปขี่มันอ้วนแล้วหลายเอ้ยบาดมันบ่ได้นอนคน น้ำก็มาถ่วมหยางไปกินกับจ้อยตัวหลานกล้วย ไปขี่มันเอาแม่นกล้วยเป็นสีแดง ฮะ กล้วยกับอ้วนขึ้นที่เก่าหรอ
โอ้ยิ้มยิ้ม ยิ้ม <laughs> ยิ้มยิ้ม <laughs> โอ้ ยิ้มยิ้มโอ้ยิ้มใส่กล้องเลย คือกันเนี่ยนาคือกันเนี่ย พี่น้องกันบ่
บ่กับพวกแม่เลยล่ะของโตกับตัวแม่เลยนี่ตัวแม่
บ่พี่น้องกันแม่นบ่
เนาะ กับพวก
งงงงงมาเออ
ฮะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม
อย่างของไม่เงี้ยไหมได้ไหม
อุ้ยสิเลือดแดงขึ้นกัน
ไม่แม่ไม่ไหม
เยี่ย
อืม
แล้ว
อืม
แล้วบ้านกูสิได้นอนนี่เมื่อยในตาในบ้าน
อ่า
เป็นกู
อืม
บ่ได้นอนน้ำยุ่งค่ะ
อืม
บ่ได้แบบใช้
ใช่
อืม
ไปเขาไปเขา
บรรยากาศเนาะ บ้าน คือเด้เด้งเด้เดาทีเดียวนก นกกระแดดเด้านี่เว้ย
แล้ว
หวานอยู่
ยัง
แต่เอาไว้หยังหั่นบัด มันสุกแล้วบ่แม่นบ่
สุกแล้ว
หายังไง เอาไว้หยัง มันสุกแล้วบ่แม่นบ่
มันทันได้สุก
เอ้า มันก็หวานแล้วเด้ มันเอาปล่อยไว้มันเน่า
มันเขียวๆ แหม
ต้นนี้คือปลูกกลางเดิ่น
จักหน่อยก็เน่าดิ
บ่ มันบ่เน่าเด้ พันธุ์นี่บ่เน่าคือที่
แม่นบ่
บ่ บ่เน่าคือ
อิหยัง ตัวแม่แหม ไปเบิ่งติล่ะ
เอาไปเนี่ย
นี่เด้ แต่ว่าหน่วยแบบนี้หวานหวานนี่
เอาไปแม่หน่วยนี่
หน่วยแบบนี้หวานหวาน
กินได้แล้วไป สุกแล้ว
ต้องล้าง แต่กินบ่แต่
ท้องว่าง
โอ้ย มันดี มันบ่เป็นหยัง
โอ้ย
มันหวานเลย
ท้องว่าง
เอาล้างอันนี้แต่
ท้องอืด
มันสุก
แม่นบ่ล่ะ มีบ่ล่ะ
แม่น มันสุก
มีหนอนบ่
บ่มี บ่มี บ่คือโรงงานเฮา
โอ้ย มึงบ่ต้องเว้าไทยกับกูดอก
บ่ได้คือโรงงาน
หือ บ่ต้องมาเว้าไทยกับกู ไม่มี
ไม่มี
เป็นไปได้ไอ้น้ำท่วมมัน
เฮ้ย เบิ่งยุง
ว้าย หนูมาตบยุงอยู่
มาตบ มาตบยุง
เสียบเกเรเลย เสียบเกเรเลย
บ่ได้นอน
ตบ เออ
ยามมื้อคืนยังไง
หลานสิกิน
ไป
ไปล้างมือ
ไป
เอาหน่วยหน่อยไหม หวานบ่
อันนี้
หน่วยนี้บ่ค่อยหวานมาใช่ไหม
ต้นยาแม่นมันนี่
ฮะ
พันธุ์เดียวกัน
บ่ สิโพดออกมาเด้นี่
พันธุ์หยังนี่ ตาอีปี
ที่สิโพดตอนมานี่
โพดตาอีปีบ่
บ่ ไอ้
เปียกหนาเลยนี่ พันธุ์นี้เปียกหนา
โพดขันห่อ
เน่านั่น
ขันห่อมันสิผิวสวยเลย
บ่
เออ เขาเอาถุงยางห่อ
มันจังสิเป็น